สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตของชายคนหนึ่ง ที่วัยเด็กอันแสนโหดร้าย ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่น่ากลัวที่สุดคนหนึ่ง ในประวัติศาสตร์อเมริกาครับ เรื่องราวของอาร์เธอร์ ชอว์ครอส เลข 14 นี่คือจำนวนเหยื่อที่ได้รับการยืนยันนะครับ ว่าถูกเขาพรากชีวิตไป และฉายาของเขาก็คือฆาตกรแห่งแม่น้ำเจเนซี แค่ชื่อก็รู้สึกขนลุกแล้วใช่ไหมครับ เอาล่ะ เรามาดำดิ่งสู่เรื่องราวของเขากันเลยดีกว่า ต้องบอกว่าเรื่องราวของอาร์เธอร์ ชอว์ครอสเนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นที่การฆ่าคนนะครับ แต่จุดกำเนิดของมัน มันหยั่งรากลึกไปถึงวัยเด็กที่ โห ต้องใช้คำว่าเต็มไปด้วยความสยดสยองเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้เลย ชีวิตวัยเด็กของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นไทม์ไลน์ของฝันร้ายที่ไม่จบไม่สิ้นเลยครับ ทั้งโดนทารุณกรรมทางร่างกาย ทางเพศ แล้วก็ทางจิตใจ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยแหละที่มันปั้นให้เขากลายเป็นปีศาจในอนาคต แบบที่แทบจะไม่มีทางเลี่ยงได้เลย ที่น่าสนใจหรือจะเรียกว่าน่าตกใจก็ได้นะครับ คือสัญญาณเตือนพวกนี้มันชัดเจนมากเลยนะ ตั้งแต่เขายังเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเพื่อนในจินตนาการ หรือการแสดงความโหดร้าย แต่ที่น่าเศร้าคือมันกลับถูกมองข้ามไป พอโตขึ้นมา เขาก็ไปเป็นทหารนะครับ ซึ่งก็มีเรื่องวุ่นวายอีก เขาชอบอ้างแบบโอเวอร์เวอร์ว่าเคยฆ่าคนในสงครามเวียดนามมาเยอะแยะ และในที่สุด จินตนาการที่มันโหดร้ายในหัวของเขาเนี่ย มันก็ระเบิดออกมาสู่โลกความจริงจนได้ แล้วในปี 1972 ครับ เขาก็ก่อคดีฆาตกรรมเด็กถึง 2 คน คือแจ็คเบลกและคาเรนฮิล ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความสะเทือนขวัญให้กับคนในชุมชนอย่างมาก พอโดนจับได้ในคดีของคาเรนฮิล ชอครอสก็ทำข้อตกลงสุดแปลกกับตำรวจครับ คือเขายอมบอกที่ซ่อนศพของแจ็คเบลกเพื่อแลกกับการลดโทษเหลือจำคุกแค่ 25 ปี ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมหันต์เลย ทีนี้พอเข้าไปอยู่ในคุก ชอครอสก็ได้รับการวินิจฉัยจากผู้เชี่ยวชาญอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งนี่ถือเป็นคำเตือนครั้งสำคัญเลยนะ ที่ระบบยุติธรรมได้รับรู้เกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของชายคนนี้ ผลการวินิจฉัยจากนักจิตวิทยาก็คือ เขาเป็นโรคใคร่เด็กครับ ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำถึงอันตรายที่เขามีต่อเด็กๆ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยสีแดงตัวใหญ่ ๆ เลยนะ ที่ระบบควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษ แต่ก็นั่นแหละครับ แม้ว่าประวัติจะโชกโชนขนาดไหน แถมยังมีผลวินิจฉัยที่น่ากลัวออกมาอีก แต่ชอครอสกลับตีบทแตกครับ เขาทำตัวเป็นนักโทษชั้นดีจนเวลาผ่านไปแค่ 15 ปี คณะกรรมการพิจารณาทัณฑ์บนก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ ที่จะนำไปสู่โศกนาฏกรรมในเวลาต่อมา คือมีผู้เชี่ยวชาญออกมาเตือนแบบชัดๆเลยนะครับว่า คนนี้อันตรายมาก ไม่ควรปล่อยออกไปเด็ดขาด แต่เสียงเตือนเหล่านั้นกลับไม่ถูกรับฟัง และแล้วในปี 1987 อาเธอร์ ชอครอสก็ได้กลับคืนสู่อิสรภาพ พอเป็นอิสระเขาก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองโรเชสเตอร์ นิวยอร์กครับ และที่นั่นเอง ปีศาจในตัวเขาก็ถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้ง คราวนี้มันเป็นการฆ่าที่ต่อเนื่องและโหดเหี้ยมกว่าเดิมเยอะเลยครับ โดยเป้าหมายหลักของเขาคือกลุ่มผู้ค้าบริการทางเพศแถวๆแม่น้ำจิเนซี วิธีการของเขาเนี่ยมันมี pattern ที่ชัดเจนและโหดร้ายมากครับ แถมยังทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นทำลายศพ แล้วก็มีพฤติกรรมกินเนื้อคนด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากคำสารภาพของเขาเองเลยนะ มันน่าสยดสยองมากๆ และในเวลาไม่ถึง 2 ปีนะครับ เขาก็สังหารเหยื่อไปอีกอย่างน้อย 12 ราย ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง ตอนนั้นทั้งเมืองโรเชสเตอร์ก็คือตกอยู่ในความหวาดผวาเลยครับ เพราะมีคนเจอศพเรื่อยๆ แต่ใครจะไปคิดว่าจุดจบของฆาตกรโหดคนนี้ มันจะมาถึงแบบเรียบง่ายและน่าประหลาดใจสุดๆ คือเขาโดนจับได้แบบแทบจะเรียกว่าบังเอิญเลยครับ ตอนนั้นมีเฮลิคอปเตอร์ตำรวจบินตรวจการอยู่ และทีมงานก็บังเอิญเหลือบไปเห็นเขายืนอยู่บนสะพานกำลังก้มมองร่างเหยื่อรายล่าสุดของตัวเองที่อยู่ในน้ำแค่นั้นเลยครับ จบ พอถึงชั้นศาลทีมทนายของเขาก็สู้เต็มที่เลยครับ พยายามจะบอกว่าเขาไม่ผิดเพราะเขาป่วย โดยอ้างสารพัดเหตุผลเลยนะ ทั้งเรื่องโรคหลายบุคลิก คือภาวะที่คนคนหนึ่งมีหลายตัวตนอยู่ในร่างเดียว แล้วก็อ้างเรื่อง PTSD หรือโรคเครียดหลังผ่านเหตุการณ์ร้ายแรง ที่บอกว่าจิตใจบอบช้ำมาจากสงคราม แถมยังยกเรื่องบาดแผลในวัยเด็กขึ้นมาสู้ด้วย แต่สุดท้ายคณะลูกขุนก็ไม่ซื้อข้ออ้างเหล่านั้นครับ เขาถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง แล้วก็โดนโทษจำคุกไป 250 ปี ซึ่งก็เป็นการการันตีว่าเขาจะไม่ได้ออกมาเห็นเดือนเห็นตะวันอีกแล้ว และสุดท้ายชีวิตของเขาก็จบลงในคุกนั่นแหละครับ ทิ้งไว้แค่ความเจ็บปวดของครอบครัวเหยื่อ แล้วก็คำถามคาใจอีกมากมาย พอเรามองย้อนกลับไปดูเรื่องทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่คำเตือนของผู้เชี่ยวชาญ ระบบยุติธรรมที่ดูเหมือนจะมีช่องโหว่ ไปจนถึงวัยเด็กที่มันเลวร้ายสุดๆ มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาข้อหนึ่งจริง ๆ และคำถามนั้นก็คือ สรุปแล้วอาเธอร์ชอครอสเนี่ยเขาเกิดมาเป็นปีศาจโดยสันดาน หรือว่าสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย มันหล่อหลอมให้เขากลายเป็นแบบนี้กันแน่ ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแต่ละท่านคิดยังไงกับเรื่องนี้ ลองมาแชร์ความเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และถ้าเรื่องราวเจาะลึกด้านมืดของจิตใจมนุษย์ครั้งนี้มันโดนใจ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วก็ช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆ ที่น่าจะชอบเรื่องราวแนวสยองขวัญแบบนี้ได้ดูกันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ